ช่วงคุณแม่มือหนึ่งสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Next Care
คุณผู้ชมคะแม้บ้านจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อย แต่ก็ต้องคำนึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟ เหลี่ยมคมของโต๊ะหรือเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่ของมีคมที่อยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวอาจจะเกิดอันตรายได้ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าบ้านเธอทำกิจการขายมีดค่ะแค่บอกแค่นี้ก็คงจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นก็คือลูกน้อยถูกมีดบาดนั่นเอง ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ไปคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหญิงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณซินดี้
โอ้โหไหนก่อนอื่นเลยค่ะ บ้านทำกิจการอะไรนะคะ
คือที่บ้านเนี่ยจะเป็นร้านขายมีดแล้วก็พวกรับเข็นรับอ่ารับมีดอะค่ะ
รับมีดด้วยแล้วคือหมายความว่าในบ้านนี่ก็จะมีแต่มีดเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะใช่อยู่ที่พื้นก็มี
รู้ โอ้โห
อยู่บนโต๊ะอยู่ตามชั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกอายุเท่าไหร่คะ
อ่าตอนนั้นน้องอายุได้ขวบกว่าๆกำลังหัดเดิน
แล้วมีมีดอยู่ทั่วบ้านอยู่บนโต๊ะแม้แต่บนพื้นก็มีมีด คุณแม่ทำยังไงคะเนี่ยแค่จะได้คิดแค่นี้ก็แบบว่า เครียดมากเลยอะ
ต้องก็ต้องระวังกันเยอะค่ะแต่ว่ามันก็มีพลาดนะคะคือวันนั้นเนี่ยเรื่องก็เกิดขึ้นว่าอ่า
ค่ะ
ที่บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่
ค่ะ
แล้วลูกค้าเข้ามาเยอะ
อ่าฮะ
<laughs> แล้วตอนนี้น้องก็กำลังหัดเดินแล้วก็ขายของนะคะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนแบบมีดชนกัน
อ่า
ก็หันไป
ค่ะ
<laughs> หันไปแล้วน้องก็กำลังมือค่ะปัด ปัดมีดพอดีเพราะมีดได้ยินเสียงแล้วปัดมีดแล้ว
ค่ะ
ก็วิ่งไปดูเลือดออกมีดบาด
ค่ะก็คือ มีมีดบาด
โดนถักถาก
โอ้โหนี่แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะก็คือเราก็
ก็
ค่ะ
ค่ะก็พอพอเห็นว่าน้องมีดบาดแล้วก็ก็เลยรีบไปปฐมพยาบาลคืออ่าใช้น้ำเกลือค่ะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ล้างแผลแล้วก็ใส่แผลใส่ยา
ค่ะ
แผลสดนะคะแล้วก็เอาเยื่อกระดาษอะค่ะเป็นเทปเยื่อกระดาษ
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
พันกับอ่าผ้าก๊อซ
อ๋อโอเค
อย่างนี้น้องก็จะไม่ระคายเคืองแล้วก็แกะยากหน่อย
แกะยากหน่อย ค่ะโอเคก็ยังสามารถที่จะอยู่แล้วก็ให้มันให้มันป้องกันเชื้อโรคจากภายนอกที่เข้าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้สามขวบค่ะ
สามขวบรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว
ช่วยแม่รับมีด
ช่วยรับ <laughs> ไม่ช่วยรับมีแต่ว่าก็คือช่วยอ่าอะไรนะช่วยขายของได้นะคะ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่วันนั้นน้องไม่กล้าเข้าใกล้มีดอีกเลยนะ
ค่ะ เหรอคะกลายเป็นกลัวมีดไปเลยป่ะ
ค่ะ คือไม่ไม่ถึงว่ากลัวแต่ว่าเขารู้ว่าเจ็บ
เจ็บอ่าโอเคเนี่ยแหละค่ะก็คือพยายามที่จะสอนลูกแต่สุดท้ายแล้วถ้าสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ทำให้บริเวณรอบๆตัวลูกเนี่ยเป็นไม่อันตรายที่สุดเนี่ยจะดีนะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะมาพูดคุยกับทางรายการทางสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊กส์มีหนังสือมอบให้ด้วยค่ะนี่
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ